สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปตลาดมาไปเจอหน่อไม้ค่ะกินหน่อไม้มานานมากแล้วค่ะ
รู้สึกว่าอยาก
นั่นคงเป็นเพราะว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะแต่คลิปแกงหน่อไม้ให้เราเห็นค่ะนี้เรามีโอกาสได้ไปซื้อของในตลาดมาสักหนึ่งหน่อใหญ่
ลง วันนี้ เลยไปสอยมา
ๆเลยค่ะวัตถุดิบเราก็ไม่ได้ครบนะคะมีอะไรก็ใส่ๆไปเลยค่ะคงปฏิเสธไม่ได้ว่าแกงใส่อะไรก็อร่อยค่ะนี้เราก็จะมาแกงหน่อไม้แบบสไตล์ของเรานะคะ
อันที่จริงแล้ว มี เรา หน่อไม้ และวัน
วัตถุดิบก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละผักอะไรก็ใส่มันทุกอย่างเลยค่ะแกงหน่อไม้ก็ไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัวนะคะ
อยากกิน ค่ะ เพราะว่าส่วนของ
สูตรใครก็สูตรใครเราก็จะมีหน่อไม้บวบหอมมะเขือพวง แล้วก็เห็ดนะคะก็มีกระเจี๊ยบเขียวค่ะเครื่องแกงเราก็มีไม่กี่อย่างใส่พริกแล้วก็ผงนัวนะคะ
พอแล้ว ส่วน เราก็
แล้วก็ปีแล้วก็ปลาร้าว่าใส่เท่าที่มีเท่าที่เห็นเท่านั้นแหละค่ะของเราก็ง่าย
ขอบอก สูตร
ๆ แบบนี้ละค่ะก็คือน้ำปลาร้านั่นเองนะคะโขลกพริกแกงเรียบร้อยแล้ว
และที่ขาดไม่ได้ หลังจาก
เราก็มาดูตรงหน่อไม้กันเลยค่ะไม้ต้มเริ่มหวานแล้วนะคะ
พอหน่อไม้
เราก็ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในรวมกันเลยค่ะอีก 15 นาทีเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะอร่อยของเราก็อยู่ตรงน้ำล้างครกนี่แหละมีใครทำแกงและทำเหมือนเราหรือเปล่าเราก็จะทำกันอย่างนี้เป็นประจำค่ะใส่น้ำล้างครกลงไปประมาณ
ตั้งต่อ สูตรความ ไม่รู้ว่า ที่บ้านนะ จาก ก็ต้มต่อ
5 นาทีนะคะเข้าที่เราก็ชิมกันเลยค่ะอะไรก็ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะเราแล้วรสชาติแบบนี้ละค่ะที่เราตักใส่ชาม
พอทุกอย่าง ขาดเหลือ แต่สำหรับ แล้วก็ชอบ
เริ่มทานกันได้เลยค่ะ
ค่ะถ้าใคร
ยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะการแกงหน่อไม้ของเราก็ง่าย
สูตร
ๆ แบบนี้ละค่ะท่านใดนะคะ
ส่วนเพื่อนๆ
มีสูตรแกงหน่อไม้ที่น่าอร่อยมาแชร์แบ่งปันกันนะคะคลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะการรับชมค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะ
ก็อย่าลืมลงคลิป แต่สำหรับ คุณสำหรับ ไป
สวัสดีค่ะ